อู้นา
เรียกมาจากบ้านบ้านนี้นะ
อู้มาแล้ว ฉันเหมือนคนที่มีเสื้อใส่ แต่ยังไม่พอใจ กับที่ฉันมี โว้
เออร้องให้ขึ้นของเนี่ย
ยัง จำไม่ได้จำไม่ได้
ข้าวจอดไอ้เหี้ย
ข้าวเป็นงานข้าวไหมวะ
ใครก็เตือนว่าไม่คุ้ม
ไอ้น้องไอ้บ้างไหมสัตว์
กับสิ่งที่ฉันยังไม่ได้มา
ไม่เหนื่อยเลย
บ้านเป็นคนกาญจนบุรี
อยู่เหมือนกัน
ทำไม นะก็มันก็ยังทะลำไปหมดทางใจ ฉันอุตส่าห์ไม่รักเขาเพื่อที่จะรักเธอ ยอมทุ่มเทหมดแล้วให้เธอ โอ้แล้ว
พอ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 